สวัสดีค่ะพี่น้องฮัลโหล มาทักทายกัน วันหยังละมื้อนี้วันพุธบ่ มื้อนี้วันหยุดเด็กน้อยหยุด เด็กน้อยหยุดเรียนพี่น้อง ก็สิแบบว่าปวดหัวแหน่ เลี้ยงลูกอยู่กับเด็กน้อย ปอกแอปเปิลให้เด็กน้อยอยู่ มาเขามาทักทายกันเป็นไงพี่น้องสบายดีบ่จ้า เริ่มร้อนแล้วเด้อพี่น้องบ่แม่นเริ่มร้อนดอกถ้าถ้าอยู่บ้านนี่เอ่ออยู่ในเรือนนี่มันมันสิบ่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 ค่อยร้อนเท่าใดพี่น้องเพราะว่าที่บ้านไอชามันต้นไม้หลายนะพี่น้อง ปลูกต้นไม้ปานว่าอยู่ในป่าพี่น้อง <laughs> มันก็เลยมันก็เลยบ่บ่อาจสิบ่ค่อยอืม บ่ค่อยร้อนพี่น้อง แต่ว่าคันออกนอกบ้านนี่ฮ้าย บ่อยากคิดสภาพเลยแหละ แต่ว่าช่วงเดือนนี้มันมันก็สิบ่ร้อนส่ำ พวกเดือนอ่าเดือนมิถุนาเดือนจั่งซี้เนาะมัน บ่บ่คือ ยังไคแหน่กว่าเมืองไทยเราอยู่แม่นบ่ แต่ว่า <laughs> อย่าให้ได้ฮอดเดือนนั้นละกันเดือนมิถุนามันก็สิพอกันกับเมืองไทยเราล่ะมั้ง แต่ว่าเมืองไทยเราสิร้อนแบบว่าร้อน ร้อนอบอ้าวแบบว่าร้อนร้อนลมมันเนาะ เสียงลูกเสียงดังนะพี่น้องแล้วก็อ่า อันนี้เพื่อนบ้านเด้อเพื่อนบ้านเพิ่นเปิดอ่า เปิดกุรอานนั่นนะ แม่นบ่ เปิดซูเราะห์บ่แม่นหยังล่ะ คันเว้าบ่ถูกก็ขออภัยนะจ๊ะพี่น้อง ย่าบ่อยู่บ้านพี่น้อง ยายชาไปต่างจังหวัด ไอชาก็สิอยู่บ้านกับลูกแล้วก็ อยู่กับปู่อยู่กับพ่อสามีอาชาเนาะ แล้วก็ สามีค่ะแต่ว่า มื้อไอ้บังเพิ่นก็ตื่นแต่เช้าๆแต่ดึกพู้นแหละ จะพาหมู่เพิ่นไปไสเดะ หมู่เพิ่น ชวนให้ ไปจักเจอผู้ใดดอก ความลับเยอะเหลือเกินบ่บอกโทรไปก็ว่า บ่ได้ยินเสียง เฮ็ดคลิปอยู่นี่ไผโทรมาไผก็อย่าโทรมาเด้อ Dolly come and take กินก่อนพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกแต่ว่ากิน Take this give to Mona.
ลูกหิวข้าว แค่หิวข้าวจะเฮ็ดกับข้าว ในครัวเลยเนี่ย เสียงดังนะพี่น้องเสียงเรียวๆเฮ็ดคลิปแบบเรียวๆ ก็ทั้งเสียงมีมีทั้งเสียงด่าแล้วก็เสียง เสียงเพื่อนบ้าน เพิ่นเปิดในลำโพงอะนะเพิ่นเปิดใส่ลำโพงเสียงดังเนี่ย แล้วก็เสียงเสียงลูกตีกัน แม่บ้านปากีเป็นจังไดพี่น้อง แป๊บหนึ่งพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมา หั่นหอมหั่นอันนี้ไว้เอ้ย ปอกอันนี้ แกะปอกเปลือกว่าจะ สิว่าจั่งใดดอกภาษาไทยก็ได้แกะเปลือกอันนี้ เมนูบ้านไอชานี่สิแบบเมนูเดิมๆพี่น้อง อ่า สิบ่มีเขาสิบ่ค่อยกินผักกันพี่น้อง คนที่กินผักที่บ้านนี่ก็ส่วนมากก็สิมีแต่ ไอสามีมีอ่า พ่อแม่สามีเท่านั้นพี่น้องสิมากินผักแต่ว่า อ่าถ้าถามว่าไอชาก็มักบ่ อ่าแมวบัดนี้แมวตีกัน อ่าแมวตีกันแมวกัดกัน ไอชาก็ไม่ไม่อันนี้ดอกพี่น้องก็สิถามว่าถามว่าถามว่าเมนูผัก สไตล์บ้านเพิ่นนี่ บ่ไอชาบ่บ่มักบ่บ่ค่อยมักกินพี่น้อง บ้านเฮาก็สิแบบกินผักสดหรือผักกินผัดผักจังซี้เนาะ บ่ค่อยได้กินมันโดนเทิงนอกจากว่าเฮ็ดเองแล้วกินเองเนาะ แต่บ้านนี้เขาสิบ่ค่อยเฮ็ดผักค่ะว่ายุ่งกันเบิดเรือนสิบ่ค่อยเพราะว่าลูกๆเพิ่นบ่บ่มีไผว่ากินผักพี่น้อง เสียงปู่เด้อนี่เสียงพ่อ พ่อสามีไอชาพี่น้อง เพิ่นเฒ่าพี่น้องเพิ่นเฒ่า เฒ่ากว่าเมียเพิ่นหลายปีเลยแหละ แต่เพิ่นมัก มักถูพื้นพี่น้องมักมักมักถูพื้นย่าเอ่อย่าไอชาต้องอ่านี่ แม่สามีไอชาเนาะ เพิ่นแม่ย่าน่ะเพิ่นเพิ่นต้องเอาอันนี้ไปซ่อนไว้พี่น้อง อันไม้ถูพื้นน่ะ เอาไปเก็บ อ่าเพิ่นก็อ่าเอาแต่ไม้ถูพื้นอันอันห่างๆเก่าๆที่มันหักแล้วนะเอาไว้ข้างนอก แบบประมาณว่าเราเราสิใช้งาน เราก็คิดว่าผัวเราสิใช้งานบ่ได้จังซี้ ผัวเราก็บ่ทดบ่ถอยแล้วเราก็ใช้อยู่หั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดถูพื้น เฮาสิไปแย่งสิไปแย่งเลาเฮ็ดบ่ได้เด้ถูกเลาด่าเด้ เลาบ่มัก ขนาดว่าเฮากำลังเฮ็ดเวียกอยู่น้ำมันก็ไหลสมมุติว่าเฮาซักผ้าบ่น้ำมันก็นำออกมามันก็ สกปรกอะเนาะแบบว่า ใส่รองเท้าคนใส่รองเท้าสกปรกแม่นบ่ล่ะเฮาก็ย่าง เลาก็สิถูอยู่หั่นแหละพี่น้อง ทั้งๆที่เฮาบอกว่าหาเฮ็ดพร้อมเดียวพร้อมกันแล้วก็บ่เฮ็ด ไอ วี เอส what เอาลูกก็ได้ มาฮ้องซื่อแล้วก็บ่เว้า อืม ปู่กับหลานมัน จะมีหยังดอกหลานก็จักสิแอวเอาหยังดอก แป๊บนึง เพียงแค่นี้พี่น้องเพราะเฮ็ดหน่อยๆเพราะว่าบ่มีคนอ่า บ่มีคนอยู่บ่มีคนอยู่บ้านหลายย่าบ่อยู่น้อง น้องแฟนบ่อยู่พี่ชายแฟนก็บ่อยู่พี่น้องเพิ่นพี่ชายแฟนเพิ่นไปพักบ้านแม่เฒ่าเพิ่น เพราะว่าลูกลูกกับเมียเพิ่นเอ่ออยู่บ้านอยู่บ้านแม่เฒ่าเพิ่นน่ะนะ พี่สะใภ้พี่สะใภ้ไอ้บังเพิ่นบ่ได้อยู่นี่ ผัวผัวน่ะอยู่นี่แต่ว่าลูกกับเมียน่ะอยู่บ้านแม่อยู่บ้านแม่เฒ่าบ้านยายเขา ทุกคนอาจสิงง ครอบครัวปากีคนอื่นอาจสิบ่เป็นเท่านี้แต่ว่า ครอบครัวไอชาเป็นพี่น้อง ที่จริงปากีสถานแต่งงานแล้วลูกสะใภ้ต้องอยู่ ต้องอยู่บ้านแม่นบ่บ้านบ้านผัว แต่ว่าแต่ว่าพี่สะใภ้บ่ได้อยู่พี่น้อง อ่าพี่สะใภ้เพิ่นตาบอดน่ะนะ อ่าเพิ่นอ่าก็แล้วเพิ่นก็เฮ็ดงานนำพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดงานมาที่นี่เพิ่นก็ เพิ่นสิบ่มักอยู่นี่นะเพิ่นเพิ่นบ่มักอยู่นี่แหละตั้งแต่สมัยใดแล้วล่ะ แต่งกันไปไปมาๆอยู่นี่นะ ก็งงคือกันอยู่ว่าเขาใช้ชีวิตกันอยู่แนวใดผัวอยู่หม้องหนึ่งเมียอยู่หม้องหนึ่ง เอา แป๊บนึงเด้อพี่น้องหาอันนี้บ่เจอ อ่าพี่น้อง <coughs> มาหันนี่เว้า เรื่องพี่สะใภ้เนาะเออ เพิ่นบ่ได้อยู่นี่จ้ะเพิ่นบ่ได้พักอยู่นี่ เพิ่นก็สิไปมาไปไปมามาลูกเพิ่นก็ วันหยุดจังซี่จังสิได้มาจังซี่นะแต่ก็บ่ได้มาก็แต่ก็บ่ได้มาเกือบทุกอาทิตย์หรอกก็แล้วแต่จังซี่นะ แต่ว่าอาทิตย์นี้ก็เปลี่ยนกัน ผัวไปแบบ แต่ว่าถ้าถ้าจะให้ไปอยู่บ้านแม่ยายเลยจังซี่อืมประเพณีเขาบ่คือบ้านเฮาพี่น้องแบบว่าผัวไปอยู่บ้าน บ้านแม่เฒ่าจังซี่ไม่ดีว่าซั่นบ่บ่คือบ้านเฮาอะนะ ก็เลยบ่ได้ก็อยู่นี่แหละ อยู่จังหวัดเดียวกันนี่แหละพี่น้อง ผัวกับเมียในจังหวัดเดียวกันนี่แหละแต่อยู่คนละบ้านซื่อๆ พี่สะใภ้เพิ่น อ่า กินอาหารรสชาติฝีมือแม่เพิ่นเท่านั้นจังซี้นะเพิ่นมัก เพิ่นบ่ค่อยมักอยู่นี่ แล้วก็เพิ่นป่วยบ่อยนำซี้แหละพี่น้องเพิ่น อยู่นำแม่เพิ่นมันก็สบายใจกว่าเนาะ ก็ดีอยู่ที่เพิ่นอ่าเจอ พ่อแม่สามีแบบว่าบ่ได้ว่าหยังอะนะว่าบ่ได้บังคับว่าต้องอยู่ที่นี่จังซี้เนาะ ก็บ่อยากใส่ที่จริงไอ้ชอบอืม ปกติไอ้ชอบบ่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 อยากใส่ผ้าคลุมเวลาเฮ็ดเอ่อกับข้าวเด้อพี่น้องแต่ว่าตั้งแต่คลอดลูกมาแล้วผมมันร่วงใช่ไหมเราก็กลัวผมมันไหนเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเคยเกิดอุบัติเหตุ ใส่ผ้าคลุมตอนมาอยู่ใหม่ๆใส่ผ้าคลุมไฟไหม้หัวพี่น้องไฟขึ้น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  แม่บ้านตกใจแม่บ้านก็ยืนหนึ่งสิล่ะพี่น้องวันนี้ไอ้ชาก็ฮ้องฮ้องกรีดร้องแบบเสียงดังมากพี่น้องเพราะไฟไหม้ไฟไหม้ผ้าคลุมไฟไหม้ผ้าคลุมขึ้นมาฮอดหัวพี่บัดนี้ รอบแรกนะฮ้องตอนนั้นผัวบ่อยู่ พากันแล่นแตกกันมาวุ่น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 พี่น้องบัดนี้น้องผัวก็เลยว่าน้องไอ้บางก็บอกว่าอืมอย่าฮ้องเสียงดังอย่าฮ้องเสียงดังเพิ่นว่าพี่ก็เลยว่าเอาไม่หยังพี่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุเนาะ ก็เกิดกูตายขึ้นมาเสียในแต่สูสู้กระไดคือบ่ให้ฮ้องเพิ่นว่าบ่มีหยังดอกเพิ่นย้านย้านว่าอ่าเพราะว่าคนปย้านอันนี้นะ ย้านอ่า เพื่อนบ้านอ่าพี่น้องเพิ่นย้าน แปลว่าย้านเพื่อนบ้านคิดว่า อ่าอิหยังล่ะ ครอบครัวเฮาแบบรังแกอ่ารังแกว่าซั่นโอ้ยรังแก ลูกสะใภ้หรือเปล่าจังซี้นะเพิ่นก็ย้านย้านบ่อยาก อิหยังล่ะบ่อยากให้ฮ้องเสียงดังพี่น้อง พี่ก็เลยว่าสิบ่ให้ฮ้องแนวใดไฟไหม้หัว แม่บ้านก็ย้านพี่น้อง แม่บ้านน่ะยืนอึ้งเลยรอบนี้รอบที่สอง มันนี่ รอบที่สองไอ้บางกำลังนั่งกินนั่งกินข้าวอยู่เนาะกินข้าวเช้าอยู่ กินอาหารเช้าอยู่ ไฟไหม้พี่น้องไฟไหม้อีกรอบสอง แม่บ้านก็ <laughs> แม่บ้านก็ยืนจักเอ่อสิเฮ็ดจั่งใดสิเอาน้ำมาราดหัวบ่หรือไงก็บ่กล้าย้านถูกด่าว่าซั่นแม่บ้านก็ได้โอ้ ไอ้สักห้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกัน ไอ้บางกำลังเอ่อกินอยู่แล่นกระโดดมาเกือบก็บ่ใส่พี่น้อง อ่า เรากันเนาะ ด้วยความเป็นห่วงเมียเราแล้วกันใส่มือเราแหละใช้มือเปล่าๆนะพี่น้อง อ่าดับไฟ ดับไฟในในในผ้าคลุม ดับหัวอ่ายังเขายังไงดับไฟอะเนาะใช้มือเปล่าๆเลยบ่ใส่น้ำบ่ใส่หยัง <laughs> แบบว่าเราเราเราบ่ห่วงเลยว่าเราเราสิเจ็บหรือว่าสิถึกไหม้บ่ก็คือประมาณว่า ต้องช่วยเมียไว้ก่อนจังซี่นะ บาดนี้พอหลังจากนั้นเราละศูนย์บาดทีนี้ไอ้บังก็ให้ไอ้บังก็เลยแบบว่าบ่อยากให้ไอ้ชานี่ อืมเฮ็ดงานบ้านบ่ซั่นก็บ่อยากให้ไอ้ชาเข้าครัวหรือว่าคันเข้าก็บ่บ่ต้องใส่ผ้าคลุมจังซี่นะ ไอ้บังเพิ่น เพิ่นก็เลย หลังจากนั้นมาไอ้ชาก็เลยบ่บ่ค่อยบ่ค่อยคลุมผ้าเวลา เวลาอยู่บ้านเนี่ยไอ้ชาจะไม่ค่อยคลุมเนาะ นอกจากว่ามีแขกผู้ใหญ่มาหรือว่าจังซี่อาจสิคลุมอยู่ แต่ว่าพอพอหลังๆพออืมมีลูกมันบ่พอเฮามีลูกแบบผมมันร่วงผมร่วงเยอะอะไรเงี้ยเฮาก็เลยคลุม คลุมก็สิคลุมแบบนี้แหละพี่น้องคลุมแบบที่ว่ามันพยายามเบิ่งมันสิบ่อันนี้ ฟ้าวเฮ็ดเด้อนี่ลูกหิวข้าว ทำไปด้วย เม้าท์ไปด้วยว่าซั่นพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง วันนี้ก็มาทักทายกันแค่นี้เนาะ ไอ้จะขอเวลาไปเฮ็ดอันนี้ก่อน ไปทำกับข้าวก่อนพี่น้องเพราะลูกหิวข้าวเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ